อันลูกกินนมนะให้อันจะอุ้มผาดบ่านี่
อืม
เวลาอุ้มย่างอุ้มย่างคือกัน
อุ้มพาดบ่าแล้วก็
ผาดบ่าอุ้มเป็นแล้ววะคือข่อยอุ้มมาดิผาดสรุป
อุ้มพาดใส่บ่านี่
เออ เออนี่
เวลากินนมแล้วผาดใส่บ่าแล้วมันสิ
อ่า
เออ
บ่นั่นเด้มันสิบ่แหนนท้องลูกนะ
เออ พาดใส่บ่าแล้วก็จับสองขามันไว้แล้วก็พาด
เออเข้าใจเหรอ เออ
จับสองขาพี่สังเด็ก
เอ้าเอาพาดใส่บ่าให้ก็จับสองขาไว้
เวลา เด็กน้อยนะถ้าจะอุ้มผาดมันสิตามันก็สิลงน้ำ
เออเข้าใจดู
อันนี้ว่าย่อซื่อๆเด้อ
อันนี้แบบ เจ้าเจ้ามีแต่อุ้มขาเดียวดิ
แม่ละ
มือนะเด้เขาก็อุ้มผาดมันไม่
เต็ม ใช้ขนมนะมาแบ่งลุงกินนะแม่
เป็นที่เราว่าผาดบาท
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ฮะ แม่จะบอก เวลากินนมแดงให้เอาผาดบ่า
ตาดูตา ก็นะกะ
เหี้ยเลย
เออ อาซาพี่อาซาตั้งลำบากไหมนะมือไปนะ
ลองมึงดูฮะ
เออ
เฮ้เบิ้ง
aku
เป็น
อืม มาจากอาดพาราเนี่ย
จับ จับไปจากนี่นี่
นี่เออ
อันนี้
บ่เคยอุ้มบ่
นี่ แต่เมื่อจะสวดนี่นี่
เคย เราบ่จัก
นี่จะสวดอันนี้ยันคอมันหักนี่
เราบ่เข้าใจ
คอมันยังบ่อ่อนบ่เข้าใจบ่เอามาแต้งบอกซะ
no
บ่เข้าใจไว้ซะ เอากระตุกล้างมันเหรอเนาะ
อ่า
เวลากินนมแล้วนะ จะสวดอันนี้
มีแต่
สวดหัวลูกเนี่ยเวลาน่ะเด้
ปานแตงแตงปาน สบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเด้อ จะเป็นจังไดร่างกายเนี่ยคือบ่แบบบ่เต็มร้อยนี่นะตอนนี้ก็ดิ พบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาพี่เลี้ยงทางเฮือนนางแดงเด้อ มาทางเฮือนนางแดง ก็เป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเหมือนคือเก่าหั่นแหละ อ่าก็เรื่องเฮือนเรื่องซ่านเขานี่ <coughs> มันก็แล้วแหละเนาะแต่ว่ายังบ่ได้มื้อได้ยามมันแหละสิขึ้น สิฮู้อาทิตย์นี้แหละสิฮู้มื้อนี้แหละเนาะเพอเราบอกเขาแล้ว แล้วก็ไปหาฤกษ์งามยามดีไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าถามพ่อถามแม่แหละเนาะให้เพิ่นหามื้องามยามดีสิขึ้นเฮือนใหม่ เนาะ แล้วก็เรื่อง เพราะว่าสิขุดห้องน้องห้องน้ำก็สิฮู้มื้อนี้แหละสิให้เขาขุดมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าหั้นแหละเนาะ เรื่องของน้องของน้ำก็ดี เอ่อ ขอความเมตตากรุณาแล้วก็ขอ ทุน ขอทุนขอทุนคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยสมทบกันคือเก่าแหละเนาะเพื่อว่าอยากให้เขามีห้องน้ำใช้ให้มันสะดวกสบายเนาะในการใช้ชีวิต อ่ะไปบ่ว่าอะไรอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกับเบิ่งคลิปยาวๆให้นี่เด้อเนาะ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กันครบบ่มื้อนี้ ฮะ
เรียบร้อยเราไปใส่กล่องเพราะว่าหมูเสียลูกใช่หรอ
มันคือให้มันดุดกระดอกกระเดี่ยแท้ หมูนี่นะ
โย่หมูน่ะมันหามันบ่ได้ได้เด้อแนวมันลูก
คือมาอุ้มกันตลอดแท้กินนมซะบ่
โดย
ฮะ
นม
กินนม
เอากินนมอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ ยังอะขี้ไก่บ่ดำๆน่ะ
ล้างแล้ว ล้างเมื่อเช้า
ขึ้นไปนอนเลย
สบายดี สบายดี
เดี๋ยวสบาย ทำความสะอาด ไป
ทำความสะอาดยัง
มามันคือ เสียงหรอก
นั่นน่ะหมูตัวนั้นมันดุด เฮือนนี่สิลงแล้ว
หมูเจ้าของ
เฮือนหลังเก่าน่ะสิลงแล้วมันดุด
ก็เดียวว่านางแดงจะได้อันสมาชิกเพิ่มซะดอก
ว่าแต่มื้อใดถาม
เนี่ยสิมื้อเช้านั่นแม่นบ่เอากันแล้ว
อาก็แล้ว
เอาลงใหม่บ่
บ่บ่มีไม้หน่อย
อืมพอดีแล้วซะยังเป็นของบ่าวลาวอยู่ถ่านตัวที่เหลืออยู่ฮะ
สบายดีป่าลุงนะแม่
สบายดีป่าลุงวะ
สบายดีป่าลุง ลืมอีก ไปโรงเรียนติ
บ่
แล้วแล้วนักเรียนนี่โดดโรงเรียนดุแท้ เป็นไดมาเผาเทือนใหม่ ใช่บ่ มันนี่
ผัวเฮ็ดหยังก็อยู่เทิงน่ะ
บ่ได้ลง
ฮะ
ลงมาลงมา
ลงมา
เอานะ
มากินข้าว
ตากเสืออยู่ฮะ เป็นได้ลูกเจ้านะ เจ้าห้องเจ้าหายแล้วบ่
เช้าแบบนั้นเด้อ
เจ้าแบบนั้นเลย
ยังให้อยู่ซั่นบ่
ให้เอะอะอะคือเด็กน้อยแล้ว
ให้แอะอะอะ
แม่น่ะได้บอก เอฟ ซี ว่านางคำนางคำตานะหัวใหญ่ ฮะ เจ้าว่าอยู่บ่
<coughs> ว่าใหญ่แนวใด
อ้าวเพิ่นว่าหัวใหญ่เด็กน้อยแบบว่าลูก หัวใหญ่นะ เพิ่นเคยเห็นติ
บ่แม่นดอก
เอฟ ซี ว่าอยากเบิ่งไกลๆเนี่ยมันเป็นหยังจะแบบตามีปัญหาบ่แบบ
หัวใหญ่โปลิโอน่ะบ่
จักโปลีหยังแหละ <laughs> ก็คือว่าซักยาอยู่เนาะยังโปลิโอยังอีก ยาก็ไปซักอยู่วัคซีนก็หากยังบ่ครบหั้นแหละ
เอาสร้างยังบ่มาบ่นี่
บ่เห็นมา
บ่เห็นบ่เห็นไผมาเนาะ
โอ้ยเขาเจ้าก็เผื่อไว้เจ้าก็คิดว่าเจ้ามันมาง่ายดอก
หรือบางทีเขายังติดต่อกันบ่ได้ เพราะว่าบอกช่างอยู่ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ช่างมาแก้หน้าต่างน่ะให้
ตัวน่ะ
<coughs> ตอกแล้วบ่
ดูใส่ใส่น็อต
เอาเอาสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี
อ่าไผตอกน่ะ
นั่นเด้
คอย
ก็เดี๋ยวบอกแล้วมือแล้วให้เฮ็ดของมัน
เออ อยู่เนาะบ้านนี้เนาะ
โนน็อตตัวนั้นสั้นๆเลยน็อต
บ่ เออบ่ตกลงใส่หัวเนาะบ้านนี้
เออ
เออแล้วซะบ่าวแตงตอกแหละ
มันบ่ได้ยาก
ที่แรกว่าสิให้ช่างเขามาเบิ่งผลงานเขา
มันคือเขาตอกนะโอ้ยันมันหลุดนี่นี่หลุดตรงนี้
มันก็สิหลุดแหล้วของ
มันดอกดอกเลย
เกี่ยวก็หัก
ตก
มันต่อยอดเป็นหมากแบบม่วงที่ตุ่มเลยดอกอ่อนๆเลยแล้วก็เป็นดอกแล้วบัดยอด
สิไปทางใดมื้อนี้
ไม่ได้ไปทางไหน
ให้ทานบ่
โน้ยออกตามกัน
บ่ได้ลงอีกบ่บัด
ลง
ลงก็จักยามใดแล้วบาดนี้
หาใหม่
เอาใหม่มีบ่
ลงก็จักยามใดแล้วบ่มีไม้บ่มีไม้ก็สิหางานให้เพิ่มบ่แห้งแล้วสิให้ขุดห้องน้ำบัดนี้
โน้
สิเอาเวลาใดไปตัดไม้มาลงถ่าน
ขุดห้องน้ำขุดห้องน้ำก่อน
นี่เอาไว้เอาหนึ่งสับที่เผา
ห้องน้ำก็สิให้ขุดเอ่อเสานี่ก็สิให้ไปตัด
ได้อยู่
ตัดเสานำได้บาดนี้
ไปกันตัดกับมือสองมือ
เสา เสามาเฮ็ดเรือนไผหั้นแหละ
เฮือนไผ่หรือว่าเฮือนครัว
เสามาเฮ็ดครัว เสามาเฮ็ดครัวนี่ประมาณ
บ้าน บ้านเฮาเอิ้นเฮือนไผ่
สี่ต้นเนาะสี่ต้น ห้องน้ำก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ถามช่างก่อน ว่าใช้ไม้เส้นตัวนี้ได้บ่หรือตัดมาใหม่แล้วบ่เสาห้องน้ำก็ดีเสาห้องน้ำก็ใส่รถสี่สี่ต้นคือกัน แต่ว่าได้มีเงินได้แค่สิบอกให้เฮ็ดก่อนเนาะ
เลย
เอ่อ
ไปหาว่าแพงห่วย
ว่าอยากได้บ่หั้นนะถามว่ามีความขยันพอบ่
ยังบ่มีเงินคือใช้กว่าไปตัดเสาอย่างเนาะ
อ้าว
<laughs> กว่าจะเงินจะตัดเสาอย่างเนาะ
หาแล้วบ่มื้องามยามดีสิขึ้นเรือนน่ะ
โด
ถามแล้วรู้เรียบร้อยแล้ว
มีแต่ตอนอายบอกแล้วอาทิตย์หน้าเลยว่าอาทิตย์หน้า
ที่ไหนบ่ไปที่นี่
อาทิตย์นี้เลย
อาทิตย์นี้หั้นแหละแต่ว่า
อาทิตย์นี้เลย
อืม
ให้ถามว่าสิเอามื้อใดสิขึ้นมื้อใด
บอกอาทิตย์หน้าบอกก็เป็นอาทิตย์หน้า
ตอนนี้มันสิเป็นเดือนสอง
โอเค
เดือนสองลาวเราออกใหม่ <coughs> จักค่ำว่ามื้อนี้เนาะ
เอาคำหนึ่งก็ขึ้นบ้านนางร้อยวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์
มื้อ วัน
สาม
สามค่ำมื้อนี้
สามมื้อนี้บ่
อ่ะ
ออกใหม่สามค่ำ ทางเฮือนน้องเฮือนเอื้อยเลยละบาดทางนั้นก็แล้วแหละสาวพรวิไลก็แล้ว
โอ้ยอันนี้ก็จักหามื้อหรือบ่แม่นบ่นางแดงเดือนยังบ่แล้วว่าสิขึ้นได้มื้อวันศุกร์นี่ว่าซั่น
วันนี้คือน้องก็หายแล้วเสียแล้วจะไปไส
ฮะ
ไปยัง
บ่คือนะ
มาคือเสียอีกแล้ว
เออ
เอาอีกแล้ว
เห็น
จักไปทางใด
เห็นบอกว่ามันไปทางนี้อ้าวหัวบ่เห็นได้
เสีย เสียให้จักมื้อเลย
มื้อนี้
มันเสียมื้อนี้
มื้อเช้านี้
มื้อเช้านี้
โอ้ยบ่ไป
หรือว่าไล่ประธานบ่ว่าบ่ได้เบิ่งมันดอก
อ้ายอ้ายก็อยู่แล้วปะ
บ่ไป
อยู่
อยู่แค่คือ
บ่ไปไสดอกยามมันไปหาเขียดหากบหาปลาแหละมันเคยไปเนาะออกทุ่ง
มันดุหากินเนาะ
ไปเดี๋ยวก็เสียเงินอีกไปหาเงินไปหาเขาอะ
เมื่อระบอกเอื้อยจ้ะนะ
เมื่อละ
อืม
อ้าวคือเมื่อไวแท้เนาะ
เมื่อละ
โอ้ยก็จะมีเวียกมีงานแบบ
แล้วมานี่อยู่บ่
บ่เห็นหมา
บ่เห็นมาเออบ่มา
มาอยู่มันมาปีคู่เทื่อนะ
อืมบ่มาเบิ่งเฮือนน้องซะบ่
อันนี้เท่ายังมือนะ
เจ้าก็พามาเฮ็ดเวียกเด้งานก็จะมี
แม่น แม่นเขาเจ้าก็เร่ง เร่งงานและเร่งเรื่องเจ้าของนำแหล้วเฮ้ย
อืม
เลือกจะคงเล่งมาได้ดอกบัดนี้
เอฟ ซี แฮ่งว่าเขาย้านเป็นเขมรอยู่เขาว่าแปลว่าเว้าบ่ได้เว้าภาษาไทยเด้ย้านเขาย้านเป็นเขมร <laughs> ย้านเป็นสายลับเขมรด้วยซั่น
ไทย
เอื้อยนางแดงหั้นแหละชื่อแยงซะบ่
โน
โดย
คือว่าสายลับสายลับได้นี่น่ะน้องสาวนี่ก็นั่งอยู่
เพราะว่าเขมรมันก็อยู่อุบลเด้ล่ะอยู่อุบลนะมันก็ติดต่อกับเขมรอีก
ว่าไป
สลับกันไม่ยินบ่
ย้านเป็นสายลับเขมรก็เลยมาพวกเอ่อต่างประเทศหรือว่าต่างด้าวเขามากวดเบิด
เขามากวาดล้าง
อืม
อืมเขากวาดล้าง
เพราะว่าช่วงนั้นมันวุ่นวายเนาะกับเมนกับไอ้ไทย
อืม
ฟังแล้วเว้าแล้วมันก็มีมันมีหลายกรณีอยู่บางทีก็ย้านหมู่แกล้ง
อืม
แกล้งกันแหละเพราะว่าสองผัวเมียน่ะเขาบัดดุเฮ็ดเวียกแหน่บัดคนอื่นบัดจ้างแต่เขากับสองผัวเมียอืม
คนคน คนขยัน บาทนี่ก็งานแถวนั้นก็มีแต่คนจ้างแต่สองผัวเมียนี่คนอื่นเขาสิตกงานบาทนี่เขาบ่มีงาน
เก่งแล้วตอนนั้นแล้วเก่งแล้ว
เออมันก็เลยหมั่นไส้เอาหั้นติแบบ
อ่าเบิ่งว่าสิจัดการนะว่ามึงก็บ่มีบัตรบ่
มีจะเล่นงานแบบนั้นเนาะ
แต่เราไปอยู่เป็นซาวปีแหละมันบ่น่าสิมีปัญหาแล้ว
คิดอีกอย่างหนึ่งกับเรื่องนี้หลังที่สองก็คือแบบนี่แหละมันวุ่นวายเขาก็เลยเขามากวดล้างมากวดเบิดเท่าแหละว่า
ครับตา
อะไรมา
กลางคืนน่ะบ่ได้ไห้บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ให้แล้ว
อ๋อ
มันหาย
เออให้นี่เด็กน้อย
หากได้นอนอยู่ติแม่ก็ดี
ไปแล้ว
บัดเวลาหลับแล้วก็หลับแจบหลับจมบ่จักลูกจั่งไห้ก็ไห้ลงไปโลดแหล้วเนาะ
บ่
โอ้ยบ่ได้
อยากหีก็หี
มีแต่
ดอก
โลดแหล้วติ
ปลุกแล้ว
อย่าจะมันบ่ได้เอ็นบ่ได้เด็กไปว่าเดี๋ยวมันได้ก็ทำได้หายแน่เนาะแม่นบ่ดังเด้มันต้องได้ลุกมันตาบ่ขึ้นก็ต้องได้ลุก
ค่ากระเป๋านี่ไปตัดอยู่ตะเร็วนะ บ่ได้ให้เลยบัดนี้
ไผ
นี่คำตา
เออ
เสียเท่าใดค่ายไปตัด
ตัดนะ
ให้ค่ายเพิ่นเท่าใด <coughs> ใส่คันน่ะนะ
แล้วแต่ แต่
<coughs> เพิ่นบ่ได้เว้ามาบ่
เจ็ดสิบพัน
เอาบางบ่อนก็สิมีค่ายเนาะบางบ่อนก็
เออขายแล้ว
มีเบิดแต่ว่า
ขายแน่นอน
บางบ่อนนี่แล้วแต่
แล้วแต่บาง
อืม
แล้วแต่บาง
แล้วแต่
บางบ่อนน่ะแล้วแต่
บางหม่อง
ศรัทธา
บางหม่องเขาเจ้าก็ตั้งมาเลย
บางบ่อนก็เว้ามาเลยตั้งมาเลยค่าย
อืม
ตั้งมาเลยขายตอนนั้น
เท่านั้นเท่านี้ ตอนนั้นแหละคือสบายใจดี
อืม
คันว่าแล้วแต่เราบัดบ่จักสิใส่คันใส่น้อยบัดย้านน้อยโพดใส่หลายบัดบ่มี
ที่ใส่
หั้นน่ะ ตัวเพิ่นตั้งค่ายมาเลยว่าเท่านั้นเท่านี้น่ะเออเรารู้แล้วสบายแบบนั้น
เออบางคนแบบนั้นบางคนแน่นอนอยู่แล้ว ตามใจเขาเอาเลย ตัวพันสองพันเขาว่านี่อยู่บ้านสนิ
จักเทื่อพันสองพันนี่ไปอันนั้นจักเทื่อ
สองพัน
<coughs> ไปตัดจักเทื่อ
แล้วจนแล้วเปล่า
อ๋อ
เป็นล้าน
เด้ตามตามันมองหลุมแล้วบ่
อืม
มองหลุมแล้วมันบ่ฮะ หรือว่ายังแงนคือเก่า
บ
เออได้แผ่น่
แล้ว
แม่นนะ
ฮะ
นี่นี่แผ่น
มันยังเบิ่งอยู่นะ
ยิปซัม
เป็นเรียก เป็นลึกสัตว์ ก็ดี
ยิปซัมหรือว่าแผ่น เอ่อแผ่น ไม้อิหยังแผ่นอิหยัง
เอฟ ซี บางทีเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นว่าหัวใหญ่ เอาลุกขึ้นเบิ่งดูนางแดง
หัวใหญ่จะบ่เปิดเอามึงดูฮะ เอ้
อุ๊บอุ๊บมึงดู
ยในใจหัวใหญ่
<laughs>
อ๋อเอฟ
ใน
ซี มาเม็ดเพิ่นว่า
เออ
เบิ่งให้คักๆแน่วะ
เบิ่งดูฮะคำตาปิ่นให้ป้าลูกเบิ่งดูฮะ
เออ เออ
เสียนหัวให้ป้าลูกเบิ่งดู
หัวบ่ได้ใหญ่แต่ว่าหัวบิด
เออ
ข้างน้อยข้างใหญ่
คันว่าหัวบิดน่ะข้อยบ่เถียงว่าหัวใหญ่น่ะบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่ แม่นปกติ
มันก็สมน้ำสมเนื้อคนนั่นแหละ
ซ้ำกับเด็กน้อยหั่นแหละ
อา
อืม
โตสมคนสมหัว
แต่ตัวบิดนี่เราบ่เถียงอันนี้บิดไปข้างหนึ่งนี่เชงอยู่
หัวต้องแปลง
ถ้าพูดว่าหัวโตนี่ไม่ใช่แล้ว
แล้วเพิ่นว่าเบิ่งหาตาบัด
ซ้ำหน้าตาวัน
นี่ อันนี้
อืมมันแนมต่ำนะ
อันนี้เบิ่งเบิ่งคักๆเออเบิ่งในกล่องมันจะเป็นแบบนี้เลยจะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่งกล่องนี่นะ
<laughs>
เบิ่งในกล่องนี่คืออยู่
เออ
คือหยัง
เอาก็คือหัวใหญ่ค่ะเบิ่งในกล่องนะฮะ
นี่อันอัน นั้น
มันเป็นอันนั้น
อืม
เอฟ ซี ว่าเวลาเอาลูกกินนมนะให้อันจะอุ้มผาดบ่านี่
อืม
เวลาอุ้มย่างอุ้มหยังคือกัน
อุ้มพาดบ่าแล้วก็
ผาดบ่า อุ้มเป็นแล้ววะคือข่อยอุ้มมาดิผาดสรุป
อุ้มพาดใส่บ่านี่
เออ เออนี่
เวลากินนมแล้วผาดแต่บ่าแล้วมันสิ
อา
เออ
บ่นั่นเด้มันสิบ่แหนนท้องมันสินั่น
เออ พาดใส่บ่าแล้วก็จับสองขามันไว้แล้วก็พาด
เออเข้าใจป่ะ เออ
จับสองขาพี่จังเด้บ่ได้ยาก
เอ้าเอาพาดใส่บ่าให้ก็จับสองขาไว้
เด็กน้อยน่ะถ้าจะอุ้มพาดมันสิตามันก็สิลงน้ำ
เออเข้าใจป่ะ
อันนี้ว่าหยอกซื่อๆเด้อพี่น้อง
อันนี้แบบ เจ้าเจ้ามีแต่อุ้มขาเดียวเด้
แม่นะ
มืออะไรได้เขาก็อุ้มผ่านมันไม่
เต็ม ใช้ขนมนะมาแบ่งลุงกินนะแม่
หมดเลย
เป็นยี่ละว่าผ่านบาท
เบิดแล้วบ่
หมดเร็ว
ฮะ แม่จะบอก เวลากินนมแดงให้เอาผาดบ่า
ตาดูตา ก็นะแก
เหี้ยเลย
เออ เอาซ่องพี่เอาซ่องตั้งลำปางมานะมือไปนะ
เรามึงดูฮะ
เออ
เฮ้เบิ้ง
อากู
เป็น
อืม มาจากอาจพาราเนี่ย
จับ จับไปจากนี่นี่
นี่เออ
อันนี้
บ่เคยอุ้มบ่
นี่ แต่มือจะสวดนี่นี่
เคย เราบ่จัก
นี่จะสวดอันนี้ยันคอมันหักนี่
เราบ่เข้าใจ
คอมันยังบ่อ่อนบ่เข้าใจบ่เอามาเต้งบอกซะ
no
บ่เข้าใจไว้สั่น เอากระตุกล้างมันน่ะเนาะ
อ่า
เวลากินนมแล้วนะ จะสวดอะไร
มีแต่
สวดหัวลูกเวลาน่ะเด้
ปาดแดงแพงปาดหน่วยตา
อ่านดิ
นะ
มาแล้วนางเต็มแม่บ่แพงจะซ้ำมานี่แพงแต่น้องผู้น้อย
อย่าว่าอะไร
เจ้าบ่ค่อยอยู่นำพ่อนำแม่แน่แหละแม่บ่แพงซ้ำ บัดไปหาแม่ย่าบัด อ่าบาลาถามมื้อน่ะว่าแพงไผระหว่างอั่น พ่อกับแม่อยู่พุ่นกับอยู่พี่เพราะว่าแพงทางนี้เพราะว่าโอ้แม่ย่าแล้วก็จน จักพ่ออยากหงายหลังตึมพุ่นน่ะ
ผู้ ผู้เลี้ยงคู่มือว่าผู้อยู่คู่มือบ่แพง
เออ ไปอยู่นำคุมื้อเพราะว่าบ่แพงลาวบาดนี้ แพงพ่อกับแม่อยู่พี่เพราะว่า จะไปดูเด้อหาแม่บ่ได้แพงเจ้าเด้อบาดนี้พี่เขาแพงผู้น้องเด้
มีมีผู้น้อยเลยเด้บ่
เออน้องคำตาพี่เด้อ
ผู้ใด
ไปเพื่อน
<coughs> คันบ่ไปบัด ทางนั้นก็บ่มีไผเพราะว่าเหงาเพราะว่า
แล้วก็คิดฮอด
คิดฮอด
คือเราว่าแล้วบ่เห็นมือสองมือแล้วก็ออกมานำได้แล้วอ่ะ
อืม
No.
คนอื่นก็บ่ปานใดก็คือว่าแล้วเราเลี้ยงมา
อืม
ขึ้นไปนอนแล้วบ่ ทางเต็ม
อยากนอนแต่บ่อันนั้น
โอ้อยากนอน คู่มือ
อันนี้ ไปนอนคู่มือ
อยากอยากขึ้นนอนคู่มือเลย
กลางคืนนะบ่
โดย
เห็นเฮือนใหม่แล้วแหละเนาะอดใจบ่ได้นะ
หมอพยานบ่พีนอนเหยียบ
ยังบ่ทันให้นอนเด้อ นางเต็ม
ขึ้นก่อน
อะไรปะน่ะ
เป็นหยังบัด
ว้าวแล้ว <laughs> มันอายเลยนะ
เออ ได้ มึงบ่นอน
โอ้โห นอนหน่อยเดียวก็ตื่น ไม่ได้นอนหลาย
มัน แล้วเอาอู่อู่ก็นอนมันเย็น อู่ที่ตารางเฮือนนี่ลูก มันแพ้แยงนะเนาะ อู่แยงนะ
อืม
เออ
ซื้อแยงมานะผูก จากแมทก็จะซื้อแต่มาอันนอน
แซมแมทก็ได้
อ่าพอดีเอามานอน
เขาสิแบ่งขายอยู่บ่แถวนี้
ไปแบ่งคือกันแล้ววะ
แบ่งคือกันบ่ถือ
อืม นี่เอาไปหาผูกเสา แม่ก็นั่งอยู่นี่บัด นั่งเตียงแล้วกล้วยมัน ก็โธ่เป็นขนาดได้นอนเลย จะเป็นรถให้กลัวนี้
<laughs> เออ
โห
รถไถยังซ้ำนี่
เออ
รถจักรเนี่ยเบิ่งเราเราถือน่ะ
อย่าไปให้เขาอย่าไปให้เขาจับรถไถพวกรถจักรพวกนี้
ขี่น่ะ รถจักรก็คือกันเราเล็งน่ะ
เขาสิบินพู้นแหล้วรถจักร
จับ
เลยโห
คอคอออกมาดักจน <laughs> เข้าไปทางนี้แล้ว จนหัวดับ เอาเลย
เอา
เอาเปลือลูกมอม
เออเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ลูก ลงไหม อืม ใช่ไหม
เดี๋ยวสิเอาเงินให้ค่าถ่านก่อน จักหน่อยมันสิหึง
แจกสอบกันนะ
ถ่านห้าสอบ เพิ่นให้เอาห้าสอบ
ลงไปต่อ ละนอนบนเสมียก็ชอบไงเลยก็เป็น
มีอยู่บ่กระสอบน่ะ
ก็ชอบเวียดเมื่อเมื่อหาน
ไปซื้อเอาอยู่นี่เป็นยากมันนี่
หานและมี
เอากระสอบมานั่งกันสาวนัดเอามาให้มื้อไหนได้ซะ
ใส่มาแล้ว
สายมากเลย
ได้บ่แล้วบ่
เออเอา
เพราะว่าซื้อ
อันนี้เอาใหม่
ซื้อมาเป็นอันนั้นโลดเพราะว่าเขาใส่ตลอดเลย มันจึงได้ถือกว่า ซื้อเป็นหมัดนะ
มีแต่อยู่เมืองพุ่นแหละ
โอ้มีแต่อยู่เมือง
ดู
อยู่นี่บ่มี
เออเขาขายเป็น
ไอ้เหี้ย
เวียดเมื่อแล้ว
เป็นซอบ อยู่นี่เขาขายเป็นซอบ
อ่าเขาบอกขายเป็นหมัดเนาะ
อืม
อันนี้ก็ ค่าทานนี่ผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นซื้อเด้อ ซื้อให้บ่าวลาว ซื้อซื้อ ซื้อให้บ่าวลาวน่ะห้าซอบแต่ว่าให้เงินน่ะพันหนึ่งสิขายตีห้าซอบต่อพันหนึ่ง บ่ สิขายให้บ่าวลาวตีห้าซอบต่อพันหนึ่งน่ะ นี่นะพี่น้องเอ้ยห้าสอบแต่ว่าให้เงินน่ะพันหนึ่งเพิ่นว่าอะ
สาม
ค่าถ่านเด้อนี่เด้อ ของอ่าน้องสายลุง <coughs> เพิ่นฝากมาอุดหนุนถ่านนั่นแหละ
จำได้อยู่บ่
จำได้อยู่บ่คนชื่อสายลุงพี่สายลุง
โดย
โดย
เพิ่นเคย ซื้อหยังให้ คันว่าจำได้เอ้าบ่าวลาวสิถามคืนบาดนี้ เพิ่นเคยช่วยเหลือหยังแหน่เพิ่นซื้อหยังให้แหน่
อืม สิบบาท
<coughs>
เงินทอง
ยังนางใด จำได้อยู่บ่
ครบ <laughs>
ครบว่าซั่น
จำได้จักอย่าง ลองเว้ามาเบิ่งดูหาอย่างหนึ่งก็ได้ คนที่ชื่อสายรุ้ง ซุมเจ้าน่ะเอิ้นพี่สายรุ้ง
ลืม
เอาเอิ้นน้อง
อ่า
ยังสองลืม <laughs>
น้องสายลุง ฟังสองเถื่อสามเถื่อแล้วนะ
ลืมแม่น
อันเดมันเอียดเห็นบ่อันเด มันเหยาะจะอุ้มเหยาะท้องมันเด้
อืม
เออนึกว่าเสียงอิหยังเนาะ
อันเด ไม่ใช่ เอฟ ซี เบิ่งแล้วโอ้ยใจขมใจหายว่าซั่นเห็นนางแดงอุ้มลูก
เป็นหยัง
เอาอุ้มแบบคอมันยังบ่แข็งเลยอุ้มเหยาะ
อืม
หลังมันก็นั่น
นี่ไม่แหละ <laughs> เดี๋ยวมัน เอาไอ้อันปัดอ่ะ นี่
ยันหลังอิหยังก็เพิ่นเอิ้นหลังก็เด็กน้อยยังบ่
นี่ตีนี่มันพับนี่เออ
แข็งกับหัวนี่เด้
อืม
เวลานางอุ้มบ่ค่อยอยากสวนคอนั่น
อืม
อืม <coughs>
ตัวเด็กหน่อยมันมันจิบกับมันมาจัก มันสิปาก ไม่ได้เออเออ อืม
พวกนั้นบ่ได้มาใหม่เพิ่มบ่
บ่
มันแล้วแล้วบ่เฮือน ข้อยเมื่อเป่าเมื่อวานนี้
เดี๋ยวมาเป่าอยู่บ้านใหญ่บ่
โดย
อืม
ลาวเมือเป็นแผ่นหนึ่ง
ก็สิแล้วแหละเนาะทิศปลายบ่แห้งนะ
อืม
ขนาดเที่ยงหน้าเฮาเฮาก็ย่อมือวัน วันเสาร์ยังสิแล้วบ่แห้งเลย
อืม
อะดิ
อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็ตามนั่นแหละเนาะ ให้ให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่น พี่สายลุงนะ ฝากเงินมาอุดหนุนทานชุมเจ้าหั่นแหละ เอา ขอบคุณเพิ่น
อ้าว
เอานอน เออ เจ้าเราเอาที่นอนนะลงมาแล้วก็นี่ ใส่เตียง ให้มันนอน
อ่ะ
อ้าวอ้าว
ยกมือขึ้น
ไป
ไป ขอบคุณ
ขอบคุณ ที่สายลุง
ใส่ลูก
ที่ซอยลุง และ
และครอบครัว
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 ทั่วไป
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้ร่ำให้รวย
นะ
สาธุ
อืม เป็นหยังคำตา
มาลาบาเพิ่น
เราบ่เพิ่น รวยได้
ได้
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยสาธุ
เอานอน
สาธุ
อืม กระตุนหน่อยนี่เดี๋ยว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 นี่ตอนนี้แล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุญขอบคุณทางน้องสายลุงเพิ่นเนาะ ที่เพิ่น
เอ้ย
อ่าเมตตา สงสารเนาะแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนที่เขา อ่าทุกข์ยากลำบากแล้วก็เขาขยันหั้นนะแบบเขาอยากได้อยากมีหั้นนะเนาะผัวเพาะเมียเพียง <coughs> ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแต่ว่า ยังบ่ได้เบิดส่ำนี้ดอก <coughs> ยังสิมีอยู่ของอัน
มาสะไพ
อ่าน้องสายลุงเพิ่นน่ะยังสิมีอยู่เนาะ <coughs> คือเอาไปทีละอย่างก่อนเนาะ กะ ต่อไปกะ
อืม
สิให้เพิ่น เอ่อ แนวใด ขุดห้องนงห้องน้ำแล้วก็ถ่ายถ่านและบาดนี้เนาะของเพิ่นว่า อ่าซื้อถ่านให้บ่าวลาวเอาไปดังเด้อว่าซั่น
ให้ทานแล้วก่อนเลย
<coughs> ลาวเอาไปดังเพิ่นว่า
พอควัดขึ้นมาเลยเด้
ก็สิได้ดังเบิ่งอยู่ถ่านนั่นบ่าวแตงนี่เป็นแนวใดมันสิแตกหรือมันบ่แตกมันสิกล้าบ่หรือมันสิ บ่กล้าเนาะ
สิได้รู้ว่า
อืม ก็อยู่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้พ้อกัน อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำบายดี
สบายดี
สบายดีนาง
สบายดี
ไปดีนางเต็ม
เต็ม
สบายดีสบายดี
สบายดี
ไปดีปะลูก
สบายดีป้าลุง
สบายดีไปดิ
โดย สบายดีพี่น้องเอ้ย